สวัสดีบ้านโตนปาหนันนะครับตอนนี้ก็เรากำลังทำ โรงเรียนชายคามัสยิด อ่านี่คือความร่วมมือร่วมใจ ของพี่น้องบ้านโตนปาหนันของเรานี่สองคันนะครับกำลังทยอยส่งปูนขึ้นมาตอนนี้ก็ได้ชั้นสองมาแล้ว ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นโรงเรียนขนาดหกห้อง สองชั้น อ่าครับนี่ก็ชาวบ้านมาช่วยกัน เท คานคอนกรีต เสริมเหล็ก อ่านะครับวันนี้ก็เป็นอะไรที่คึกคักมากวันนี้บรรยากาศก็ดีนะครับร้อนก็ไม่ร้อนนะครับฝนโปรยปลายมานิดหน่อย อ๋อนะครับ อ่านี่เป็นโรงเรียนตาดีกานะครับหรือว่าโรงเรียนชายคามัสยิดนะครับอ่าทำก่อสร้างโดยงบประมาณชาวบ้านนะครับไม่มีงบ ทางราชการมาสนับสนุนนะครับทำกันเอง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วนะครับทำไปเรื่อยๆด้วยแรงงานของชาวบ้านเท่านั้นเองนะครับ ใครที่จะสนับสนุนก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ